silky สวัสดีครับ วันนี้พี่แก้วจะมารีวิวเลื่อย silky รุ่น GOMTARO จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ GOMTARO จะมีความยาวให้เลือก 4 ขนาดนะครับ 24 เซน 27 เซน 30 เซน และ 33 เซน GOMTARO จะมีจำนวนฟัน 8 ซี่ต่อ 3 เซนติเมตร ลักษณะใบตรงยาวสุดด้าม ตัวด้ามหุ้มด้วยยางกันลื่นกระชับมือ เหมาะสำหรับการตัดไม้สด ปลายด้ามมีช่องสำหรับร้อยเชือก รุ่นนี้จะมาพร้อมปลอกสำหรับพกพา มีช่องสำหรับร้อยเชือกรัดขาและร้อยเข็มขัด มาพร้อมตัวปลดล็อกเร็ว ถ้ากำลังมองหาเลื่อยคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่น เลือก silky silky สวัสดีครับ